สวัสดีครับวันนี้มาดู Jazz GK นะครับ ลูกค้ามาอัปเกรดช่วงล่างนะครับอ่านี่เลย อันนี้ก็ลูกค้าเลือกใช้เป็น ปีกนกของ Hard Race เลยนะครับอ่าเรามาดู Hard Race ทำไมมันแพงกว่าปีกนกทั่วไปนะครับอันอันดับต้นเลยนะครับเบื้องต้นมันจะเป็นปีกนกที่เป็น สอง ชั้นนะครับก็คือตรงนี้มันจะดามเพิ่มอีกชั้นเพราะว่าอย่างหลักๆครับ Hard Race มันทำให้กับรถ circuit เป็นหลักนะครับ แล้วก็ตรงบูชยางตัวนี้นะครับมันจะเป็นบูชเต็มนะครับเป็นยางเต็มเลยและตรงนี้เป็นยางที่แข็งกว่าปกตินะครับประโยชน์ของมันคือมันจะลดการโคลงตัวของตัวรถนะครับเพราะว่าไอ้หลักก็คือตัวนี้แหละที่มันจะทำให้ลดการโคลงตัวของรถนะครับแล้วก็ปีกนกเนี่ยคือเป็นเนี่ยครับดู บอกเลยครับดูดีมีสกุลมากอ่ะอยากรู้มันดูเป็นไงนี่เลย มันเป็นแบบนี้นี่นะครับอ่ะให้ดูกัน นี่เลยนี่นะครับตรงปกติถ้าเกิดเป็นของเดิมเนี่ยตรงนี้นะครับมันมันจะมียางแค่ครึ่งเดียว อ่ะมันจะมียางแค่ครึ่งเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นของ Hard Race เนี่ยมันจะเต็มมันจะเต็มพอเต็มแล้วเกิดอะไรขึ้นพอเต็มและยางที่มันแข็งกว่าเดิมในทางกลับกันนะครับมันก็จะทำให้ตัวปีกนกเนี่ยลดอ่าลดการโคลงตัวได้ได้น้อยกว่าเดิมนะครับการขยับขึ้นลงเนี่ยมันจะน้อยกว่าเดิมนะครับแต่อันนี้ต้องบอกนะครับเหมาะสำหรับสายซิ่งนะครับที่ต้องการแบบต้องการลดการโคลงตัวนะครับแต่ถ้าเกิดไปใส่ในรถบ้านเนี่ยถ้าเกิดคนที่ชอบความนุ่มย้วยๆหน่อยนะครับมันจะไม่เหมาะนะครับเพราะตัวนี้มันจะทำให้รถโคลงตัวน้อยลงนะครับในทางกลับกันมันจะทำให้รถรถเนี่ยมันรู้สึกว่ามันแข็งขึ้นนะครับสำหรับเจ้าปีกนกตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกครับใช้ของให้ตอบโจทย์กับที่เราใช้นะครับอย่าอะไรที่มันไม่เหมาะก็อย่าไปใช้มันนะครับ